ณ หมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำอันเงียบสงบในชนบทของประเทศไทย ที่ซึ่งผืนนาข้าวเขียวขจีทอดยาวโอบล้อม เชิงเขาอันเงียบสงบที่นั่นอาศัยอยู่ชายชรานามว่า ชานรงค์เขาอายุ 68 ปีเป็นเจ้าของร้านอาหารเล็กๆริมแม่น้ำแห่งนี้ และเป็นที่รู้จักก่อและเคารพรักของชาวบ้านทุกคนคุณตาชานรงค์อาศัยอยู่ในบ้านไม้ หลังเล็กที่อบอุ่นแม้หลังคาจะเก่า และมีรอยรั่วอยู่บ้างแต่ภายในก็เต็มไปด้วยความรักและเสียงหัวเราะ โดยเฉพาะเมื่อมะลิหลานสาวคนสวยของเขามาเยี่ยมในช่วงวันหยุดมะลิเป็นสาวน้อย อายุ 18 ปีที่มีนิสัยร่าเริงสดใส และเป็นนักมวยไทยที่เก่งกาจเธอรักคุณตาของเธอมาก และมักจะช่วยงานที่ร้านเสมอคุณตาชัยนรงค์มีเพื่อนคู่ใจเป็นสุนัขพันธุ์ไทย หลังอ่านชื่อเจ้าแดงมันซื่อสัตย์และเฉลียวฉลาดคอยอยู่เคียงข้างคุณตาเสมอไม่ว่าคุณตาจะไปไหน เจ้าแดงก็จะตามไปด้วยทุกที่ คุณตาชานรงค์มีลักษณะนิสัยที่โดดเด่น คือความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อ และรอยยิ้มที่อบอุ่น เขาเป็นคนมองโลกในแง่ดี และมักจะให้ความช่วยเหลือผู้อื่นเสมอนอกจากความใจดีแล้ว เขายังเป็นคนที่มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว และไม่เกรงกลัวต่อความอยุติธรรมแม้ว่า เขาจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่เขาก็มีความลึกลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในแววตาที่ทำให้ชาวบ้านต่างสงสัยในอดีตของเขาแต่ถึงอย่างนั้น ทุกคนก็รักและเคารพเขาเหมือนคนในครอบครัวเช้าวันหนึ่งที่สดใส ขณะที่คุณตาชานรงค์กำลังเปิดร้านเตรียมขายอาหารมะลิก็วิ่งมาหาด้วยสีหน้าตื่นตระหนก คุณตาคะแย่แล้วค่ะ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หนูได้ยินมาว่ามีกลุ่มคนไม่ดีเข้ามาในหมู่บ้านของเรา พวกมันข่มขู่และรีดไถเงินจากชาวบ้าน คุณตาชานรงค์ขมวดคิ้วด้วยความกังวลพลางลูบหัวมะลิอย่างปลอบโยน ไม่ต้องห่วงนะมะลิตาจะจัดการเรื่องนี้เอง กลุ่มคนที่มะลิพูดถึงนั้นนำโดยวิชัยหรือฉายา วิชัยเสือ ชายร่างใหญ่กล้ามเป็นมัดอายุประมาณ 35 ปีมีรอยสักรูปเสือตัวใหญ่ ที่แขนข้างขวา ผมสั้นเกรียนท่าทางดุดัน และมักจะสวมเสื้อผ้าสีดำรัด รูปเสมอวิชัยเป็นเจ้าของบาร์เล็กๆแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นแหล่งมั่วสุม และจัดการแข่งขันมวยไทยใต้ดินอย่างผิดกฎหมายวิชัยมีลูกน้องประมาณ 5-6 คน ซึ่งแต่ละคนล้วนมีลักษณะคล้ายคลึงกัน คือท่าทางก้าวร้าวไม่เกรงกลัวกฎหมาย และมักจะพกพาอาวุธติดตัวอยู่เสมอกลุ่มของวิชัยเริ่มแผ่อิทธิพลเข้ามาในหมู่บ้าน สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอย่างมาก พวกมันข่มขู่รีดไถเงิน และทำร้ายร่างกายคนที่ขัดขืนชาวบ้านต่างหวาดกลัวและไม่มีใครกล้าต่อกรกับพวกมัน ฉันได้ยินมาว่าพวกมันไปที่ร้านกาแฟลุงชัยเมื่อเช้านี้ มะลิเล่าต่อ พวกมันทุบทำลายข้าวของและบังคับให้ลุงชัยจ่ายค่าคุ้มครอง ไม่อย่างนั้นมันจะกลับมาอีก คุณตาชานรงค์กำหมัดแน่นดวงตาของเขาฉายแววโกรธ พวกมันทำแบบนี้ไม่ได้เราต้องทำอะไรสักอย่าง เขาพูดอย่างหนักแน่น ตาจะไปคุยกับลุงชัยก่อนแล้ว ค่อยคิดกันอีกทีว่าจะทำอย่างไรคุณตาชานรงค์เดินไปที่ร้านกาแฟของลุงชัย ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้านของเขามากนัก เมื่อไปถึงเขาเห็นลุงชัยกำลังเก็บกวาดเศษแก้ว และโต๊ะเก้าอี้ที่ล้มระเนระนาดอยู่บนพื้น สีหน้าของลุงชัยเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง สวัสดีครับลุงชัยเกิดอะไรขึ้นครับ คุณตาชานรงค์ถามด้วยความเป็นห่วงลุงชัยเงยหน้าขึ้นมองเมื่อเห็นว่าเป็นคุณตาชัยนรงค์เขาก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก คุณตามาก็ดีแล้ว ผมไม่รู้จะทำอย่างไรดี ลุงชัยกล่าว พวกมันมากัน5-6 คนนำโดยไอ้คนที่ชื่อวิชัยมันบอกว่าถ้าผมไม่อยากเดือดร้อน ก็ต้องจ่ายเงินให้มันทุกเดือน ผมเป็นแค่คนขายกาแฟ จะไปหาเงินมากมายขนาดนั้นมาจากไหนคุณตาชานรงค์นั่งลงบนเก้าอี้ตัวหนึ่ง ที่ยังไม่พัง ลุงชัยไม่ต้องกลัวนะครับ เราจะไม่ยอมให้พวกมันทำแบบนี้ เขาพูดปลอบใจ ผมจะไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านแล้ว เราจะหาทางจัดการกับพวกมัน ลุงชัยพยักหน้าอย่างสิ้นหวัง ผมหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับคุณตาแต่ผมกลัวเหลือเกินพวกมันโหดร้ายมาก คุณตาชานรงค์ตบบ่าลุงชัยเบาๆ ไม่ต้องห่วงครับลุงเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน หลังจากนั้นคุณตาชานรงค์ก็รีบไปหาผู้ใหญ่บ้านทันทีเขาเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้ผู้ใหญ่บ้านฟังผู้ใหญ่บ้านเอง ก็มีความกังวลไม่แพ้กัน ผมเองก็ได้รับแจ้งเรื่องนี้มาบ้างแล้วครับคุณตา ผู้ใหญ่บ้านกล่าว แต่ผมยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีกำลังตำรวจในหมู่บ้านเราก็